จากกรณีที่ชาวกัมพูชาได้มีการรวมตัวกันตะโกนคำว่า Thailand Go Home ภายหลังจากการแข่งขันวอลเลย์บอลชายซีเกมซึ่งทีมวอลเลย์บอลทีมชาติกัมพูชาสามารถเอาชนะทีมชาติไทยไปได้ 3-2 เซต ซึ่งนอกเหนือจากการตะโกน Thailand Go Home ภายหลังจากการแข่งขันวอลเลย์บอลแล้วนะครับ ในการแข่งขันเทนนิสหญิงคู่ก็ได้มีกองเชียร์กัมพูชา มีการตะโกนคำว่า Thailand Go Home เช่นเดียวกัน ซึ่งการแข่งขันดังกล่าว ทีมชาติไทยสามารถเอาชนะทีมชาติกัมพูชาไปได้ ซึ่งจากเรื่องราวดังกล่าวนะครับ ทาง Facebook ของนายฮุนมานี ซึ่งนายฮุนมานีเป็นลูกชายของนายกรัฐมนตรีฮุนเซนแห่งกัมพูชา และรวมถึงเป็นคณะกรรมการจัดการแข่งขันซีเกม และนอกเหนือจากนี้นะครับ ทางด้านนายฮุนมานียังมีบทบาทที่สำคัญในสหพันธ์เยาวชนเขมรแห่งชาติ ซึ่งสหพันธ์ดังกล่าวเป็นฐานเสียงสำคัญของพรรคประชาชนกัมพูชาที่มีนายฮุนมานีเป็นผู้อำนวยการ ซึ่งถ้าเพื่อนๆยังจำกันได้นะครับ ในการจัดงานปีใหม่ของกัมพูชา ซึ่งถูกเปลี่ยนชื่อไปเป็นงานสงกรานต์ก็ได้มีนายฮุนมานีเป็นโต้โผหลัก และรวมถึงกลุ่มสหพันธ์เยาวชนเขมรแห่งชาติก็เป็นผู้จัดงานปีใหม่กัมพูชาดังกล่าวด้วยเช่นกัน โดยทางนายฮุนมานีได้มีการโพสต์ Facebook ซึ่งได้ออกมาตำหนิชาวเขมรว่า การกระทำดังกล่าวถือเป็นพฤติกรรมที่น่าอาย และการเป็นเจ้าภาพที่ดีไม่สมควรทำแบบนี้ และนอกจากนี้นะครับนายฮุนมานียังได้กล่าวถึงการกระทำดังกล่าวว่า จะทำให้ภาพลักษณ์ของกัมพูชาเสื่อมเสีย ซึ่งจะไม่ใช่แค่คนไทยเท่านั้นที่จะมองมาไม่ดี แต่คนทั่วโลกก็จะมองมาไม่ดีเช่นกัน โดยนายฮุนมานีได้มีการโพสต์คำพูดไว้ว่า นี่เป็นการกระทำที่ไม่น่าเกิดขึ้น กีฬามีแพ้มีชนะ แต่ในฐานะเจ้าบ้านเราต้องดูแลเพื่อนต่างชาติที่เดินทางมาแข่งที่กัมพูชา ซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวสร้างความไม่พอใจเกิดขึ้นแก่ประเทศกัมพูชาของเรา ซึ่งสิ่งนี้ไม่ควรจะเกิดขึ้น ไม่ว่าใครจะมีส่วนร่วมก็ตาม หรือแม้กระทั่งแสดงความคิดเห็นบนสื่อสังคมออนไลน์ เราหวังว่าเหตุการณ์ดังกล่าวจะไม่เกิดขึ้นอีก ซึ่งกัมพูชาทำงานหนักมาก ทั้งหัวหน้าส่วนราชการ คณะกรรมการจัดงาน สหพันธ์กีฬา นักกีฬาและผู้เข้าร่วมงานทุกคน ดังนั้นเราในฐานะชาวเขมรต้องทำงานหนักและมีส่วนร่วมอย่างมีความสุข สร้างความทรงจำให้ตัวเองและรวมถึงเพื่อนต่างชาติด้วย ซึ่งจากโพสต์ดังกล่าวของฮุนมานีก็ได้มีปฏิกิริยาจากทั้งชาวกัมพูชาและชาวไทยได้เข้าไปแสดงความคิดเห็น เดี๋ยวเราลองไปฟังความคิดเห็นของพวกเขากันนะครับว่าพวกเขาจะมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง โดยความคิดเห็นแรกครับเป็นความคิดเห็นจากชาวไทย โดยเขาได้เข้าไปแสดงความคิดเห็นแบบประชดประชันไว้ว่า ขอขอบคุณชาวเขมรเจ้าภาพทุกท่านที่ต้อนรับด้วยไมตรีอันดี ด้วยอารยธรรมที่เจริญของประเทศเขมร จงภูมิใจในความเป็นอารยะของคุณให้มากๆ ให้เป็นประวัติศาสตร์ไว้บอกถึงลูกหลานของคุณให้ภาคภูมิใจ ซึ่งหลังจากความคิดเห็นนี้นะครับ ก็ได้มีชาวกัมพูชาท่านหนึ่งได้เข้าไปตอบกลับ โดยเขาได้ตอบกลับไว้ว่า ผมขอโทษแทนคนกัมพูชาบางกลุ่มที่ทำตัวไม่ดี ขอโทษจากใจ มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไป ซึ่งเป็นความคิดเห็นจากชาวไทยนะครับ ท่านนี้เขาแสดงความคิดเห็นว่า ไม่ทันแล้วล่ะ ตอนนี้คนไทยเริ่มเข้าใจข้อขัดแย้งมากขึ้นเรื่อยๆ ทีนี้ในระดับประชาชนก็จะไม่ง่ายดายเหมือนก่อนหน้า ทั้งในเรื่องของความสัมพันธ์ การให้โอกาสและเรื่องงาน เพราะว่าเราเองก็อยากพูดเหมือนกันว่า you go home มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไป ซึ่งเป็นความคิดเห็นจากชาวไทยนะครับ ท่านนี้เขาบอกว่า เราจะไม่มีวันลืมการต้อนรับที่อบอุ่นเช่นนี้ ขอบคุณทุกคน และรับรองได้ว่า พี่น้องคุณที่ทำงานอยู่ประเทศไทย จะได้รับการตอบแทนที่อบอุ่นเช่นกัน มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ ผมเป็นคนไทย ขอขอบคุณสำหรับความมีน้ำใจของคุณ โปรดบอกคนของคุณให้ทำหน้าที่เจ้าบ้านที่ดี ซีเกมคือหนทางสู่มิตรภาพ นี่เป็นครั้งแรกสำหรับกัมพูชาที่จัดการแข่งขัน พวกเขาไม่รู้วิธีการเป็นเจ้าบ้านที่ดี มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ คราวนี้เป็นความคิดเห็นจากชาวกัมพูชา โดยเขาได้แสดงความคิดเห็นไว้ว่า ผมอยากจะบอกคนไทยว่า คนกลุ่มนี้ไม่ได้เป็นตัวแทนของชาวเขมรทั่วประเทศ เราเข้าใจคุณ แต่จำไว้ว่าเราเพิ่งมีโอกาสเป็นเจ้าภาพ เพราะฉะนั้นเราอาจจะทำได้ไม่ดีในการเป็นเจ้าภาพครั้งแรกในประวัติศาสตร์ และการกระทำเช่นนี้ ประเทศอื่นๆอาจจะเข้าใจว่าระดับการศึกษาในประเทศของเราเป็นอย่างไร ในประเทศไทย โซเชียลมีเดียได้เผยแพร่เรื่องราวนี้อย่างแพร่หลาย ในโอกาสนี้ คนไทยบางคนก็ถือโอกาสเพิ่มยอดวิวเพจ ไม่ใช่คนไทยทุกคนที่จะมีความรู้ ดังนั้นความคิดเห็นเชิงลบต่อคนไทยก็ไม่ใช่ตัวแทนของคนไทยทั้งหมดเช่นเดียวกัน มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ ยังคงเป็นความคิดเห็นจากชาวไทย โดยท่านนี้เขาบอกไว้ว่า การกระทำของชาวกัมพูชาครั้งนี้ทำให้พวกเราทราบว่าการศึกษาเป็นสิ่งสำคัญสำหรับคนในประเทศจริงๆ การแข่งขันซีเกมครั้งนี้ คนไทยส่วนใหญ่ให้ความสำคัญด้วยปัจจัยหลาย ๆ อย่างที่มีต่อชาวกัมพูชา ยิ่งเมื่อพวกเราได้เห็นสิ่งที่พวกคุณกระทำต่อกองเชียร์ นักกีฬาและสตาฟโค้ชทีมชาติไทย ขอบอกว่ามันยิ่งดูแย่ ทั้งมารยาททางสังคม มารยาทการเชียร์ น้ำใจของนักกีฬาและรวมถึงที่พัก แต่ก็ต้องขอขอบคุณพวกคุณด้วยเช่นกัน ที่สะท้อนให้ประเทศไทยเห็นว่า อีก 2 ปีข้างหน้าเราควรจัดการระบบอย่างไร พวกเราคนไทยในวันนี้คงต้องกล่าวว่า ขอบคุณมิตรภาพอันเคยดีงาม และขอบคุณสิ่งที่พวกคุณปฏิบัติต่อนักกีฬาไทย และสตาฟโค้ชทีมชาติไทยทุกท่าน รวมทั้งกองเชียร์ทีมชาติไทยมาณโอกาสนี้ มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับท่านนี้เขาบอกว่า สิ่งนี้เป็นผลมาจากความพยายามทางการเมืองของกัมพูชาเองในการสร้างชาตินิยมโดยสร้างความขัดแย้งกับไทยซึ่งมันเริ่มบานปลายกลายเป็นความขัดแย้งมากขึ้นจนกลายเป็นปัญหาระหว่างประเทศการแก้ปัญหาก็คือพรรคการเมืองของกัมพูชาควรเล่นการเมืองด้วยทัศนคติที่ดีต่อประเทศไทย โอเคครับเรามาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปยังคงเป็นความคิดเห็นจากชาวไทยครับท่านนี้เขาบอกว่า คนเขมรลืมไปแล้วว่าจุดมุ่งหมายสูงสุดของการแข่งขันกีฬาคืออะไร หากใช้สติไตร่ตรองดูก็ย่อมรู้ดีอยู่แก่ใจแต่ก็ยังว่าอีกนั่นแหละซีเกมครั้งนี้ได้เห็นอะไรมากมายจากประเทศเจ้าภาพ มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปโดยความคิดเห็นนี้จะเป็นความคิดเห็นจากชาวกัมพูชานะครับ ท่านนี้เขาบอกไว้ว่า โปรดพิจารณาและสงสารผู้จัดซีเกมและเพื่อผลประโยชน์ของประเทศเรา การต่อสู้เวลานี้ไม่ได้เป็นประโยชน์ต่อกัมพูชาเลยแต่ว่าในทางตรงกันข้ามมันส่งผลเสียต่อเกียรติยศศักดิ์ศรีและวัฒนธรรมอันดีงามของเรา ตอนนี้ทุกความคิดเห็นโพสต์บนโซเชียลมีเดียส่งผลกระทบต่อโลกเพราะว่าโลกกำลังดูและให้ความสนใจกับการกระทำของชาติเรา เราต้องรักษาศักดิ์ศรีของความเป็นเจ้าภาพเราต้องหาความรับผิดชอบซึ่งต้องคิดอีกทีหลังซีเกมถ้ามันหยุดสิ่งนี้ไม่ได้ ความคิดเห็นต่อไปเป็นความคิดเห็นจากชาวกัมพูชาครับท่านนี้เขาบอกว่า ถ้าคนไทยได้เห็นสิ่งนี้ผมอยากจะบอกว่าไม่ใช่คนกัมพูชาทุกคนที่เป็นแบบนั้น มันเป็นเพียงแค่คนบางคนที่ไม่เข้าใจในเรื่องของกีฬาขอโทษจริงๆกับการกระทำของพวกเขา มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปยังคงเป็นความคิดเห็นจากชาวกัมพูชานะครับท่านนี้เขาบอกไว้ว่า ในฐานะชาวกัมพูชาฉันโกรธมากเมื่อได้เห็นสิ่งนี้ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นสิ่งนี้มันไม่ควรเกิดขึ้นเลย ในฐานะพลเมืองกัมพูชาเราต้องขออภัยสำหรับพฤติกรรมที่ยอมรับไม่ได้ของคนกลุ่มเล็กๆที่มีต่อนักกีฬา เราขออภัยและหวังว่าคุณจะเข้าใจว่านี่ไม่ใช่ความตั้งใจของชาวเขมรเรามุ่งสู่สันติภาพความรักและความสามัคคี มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปยังคงเป็นความคิดเห็นจากชาวกัมพูชานะครับ โดยท่านนี้แสดงความคิดเห็นไว้ว่า ผมไม่มีอะไรจะเพิ่มเติมแต่ผมอยากจะกระตุ้นให้ชาวกัมพูชาปกป้องคุณค่าของเรา ระวังอย่ามีส่วนร่วมในพฤติกรรมที่โง่เขลาและไร้ความคิดใดๆซึ่งมันจะเป็นอันตรายต่อภาพลักษณ์ที่ดีของกัมพูชาที่เราต้องการนำเสนอต่อโลก มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับซึ่งเป็นความคิดเห็นจากชาวไทยซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นทหารนะครับโดยเขาบอกไว้ว่า ในฐานะคนไทยที่เป็นทหารเรือเราทยอยช่วยเหลือชาวประมงต่างชาติที่เข้ามาทำประมงผิดกฎหมายในอ่าวไทยซึ่งมีชาวกัมพูชาเป็นจำนวนมาก เราจะหาอาหารน้ำและที่พักให้กับชาวกัมพูชาและส่งกลับประเทศโดยสวัสดิภาพตลอดเวลา ฉันจะจำปีนี้ไปตลอดชีวิตขอบคุณชาวกัมพูชาที่ต้อนรับเราอย่างอบอุ่น โอเคครับเราจะมาปิดท้ายก็ด้วยความคิดเห็นของชาวกัมพูชากันนะครับ โดยชาวกัมพูชาท่านนี้เขาบอกว่า ปีหน้าเขมรจะไปแข่งที่ประเทศไทยเขามาบ้านเราเราไปบ้านเขาได้โปรดรักษาจริยธรรมในนามของการเป็นเจ้าภาพให้กับแขกของเราสมเด็จฮุนเซนทำงานอย่างหนักเพื่อมิตรภาพกีฬาและสันติภาพ คนเขมรอย่าไปยึดติดกับสิ่งที่ยั่วยุและจุดไฟให้โกรธมันไม่ได้ช่วยอะไรเลย ครับผมและนั่นก็เป็นเพียงแค่บางส่วนจากความคิดเห็นของทั้งชาวไทยและชาวกัมพูชาที่ได้เข้าไปแสดงความคิดเห็นในเพจ Facebook ของฮุนมานีซึ่งเป็นบุตรชายของนายฮุนเซนนะครับ เพื่อๆฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างอย่าลืมเขียนไว้ในช่องคอมเมนต์เพื่อพูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนและพบกับเรื่องราวและความคิดเห็นจาก Up Comment ได้ใหม่ในวิดีโอต่อไปนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ